จุดสูงสุดในการทําบุญนั้นคือต้องได้ฟังธรรมต้องได้เข้าใจถ้าเราให้ทานให้ฐานโดยตนเองไม่เข้าใจเลยมันจะได้ปุนแต่ไม่ได้กุศลบุญนั้นส่งไปสูงสุดถึงสวรรค์แต่กุศลนั้นส่งไปไกลถึงนิพพานกุศลนั้นสาม,มารถตั้นชั่วแล้วก็งอกงามขึ้นมาซึ่งคุณงามความดีเรื่อยๆจนถึงทําให้ใจิตใจผู้ที่มีกุศลนั้นบริสุทธิ์ด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นก็ขอผสมเกสร แห่งปุ่นธรรมดาต้นไม้อย่างต้นมะม่วงหรือต้นไม้ที่มันมีดอกก่อนที่มันจะออกผลน,นี้ดอกของมันจะต้องมีเกรสรตัวผู้ตัวเมียถ้าเกรสรตัวผู้ตัวเมียไม่ได้ผสมกันแม้มันจะเป็นดอกมันก็ไม่เป็นลูกจึงอาศัยพวกมแมลงบ้างพวกมแมลงผู้มแมลงพึ่ง บินไปโดยไปไปดอมดอมไปเชยชมโมมวลปุพาชาติดอกไม้นั้นจากดอกแล้วสู่ดอกเล่าจากดอกนี้สู่ดอกน,อนูนในการที่มแมลงผู้พึ่งไปดูดเอาน้ำหวานและบินไปสู่อีกดอกหนึง่งนั้นมันไม่ได้เอาเพียงน้ำหวานมันยังเอาเกสรของดอกตัวผู้ตัวเมียเนี่ยติดเท้ามันไปผสมให้แก่ดอกอื่น แล้วก็จะทําให้มันเป็นลูกเป็นมานิฉะนั้นมันก็เป็นดอกเปล่าๆไม่มีลูกจึงบาว่าบุพพาดัวดวงหอมเฮยกินบานเหือแห่งแง่แหล่งกระล่นได้นานแรงบานมาไม่มีมแมลงผู้เพิ่งผสมพันธ์ก็หล่นได้การให้ทานหรือการทําอะไรก็ตามสิ่งที่เรียกว่าเราเราทําบุญถ้าบุญนี้ไม่เลยไปถึงกุศล ก็เหมือนดอกไม้ที่แบ่งบานแต่ไม่ขยายไปถึงความเป็นลูกเป็นหมาขยายพันุ์ต่อไปต่อไปบุญนั้นก็จะหมดปุญญจะสะวินสติบุญนั้นก็จะสิ้นไปเพราะมันไม่ออกลูกออกหมากเป็นกุศลท่านยังไงบุญจะเป็นกุศลตรงนี้สําคัญพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกพระท่านอาจจะไม่เคยได้ยินหรืออาจจะเคยได้ยินก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้พระนี่ไปบริโภคข้าวน้ําโภชนะอาหารชาวบ้านปัจ,จัจสี่ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มโดยการรับมาเป่า,ปา,ปาเมื่อเธอทั้งหลายได้รับอามิสถานข้าวน้ําโภชนะอาหารจากชาวบ้านแล้วเธอจงตอบแทนคุณค่าอันมากมายประมาณไม่ได้นั้นด้วยการให้ทําเป็นทาน ดูก่อนที่สุดทั้งหลายมาแมลงคู้เพิ่งโบโบยบินจากรวงลังไปสู่โมมวลปุภาชาติไปดูดดมไปดูดเอาน้ำหวานแล้วก็ประสมเขาครึ่งเกสอนตัวผู้ตัวเมียให้ติดกันเป็นลูกเป็นมาไม่ทิ้งความชอกชำ้ำระกำขคมขคืนไว้ให้ดอกไม้กรีบมันชอกชำ้ำสีมันเศร้าหมองและบินจากไป ดูดเอาน้ำหวานผสมเกสรให้แล้วจึงบินจากไปให้ต้นไม้เป็นลูกเป็นดอกชั้นใดแม้เธอทั้งหลายก็จงไปสู่ทีิสาภาคสู้หมู่บ้านรุดเดียวกันนั้นจะหาติภุพโลบุพังวันนักคันทางอเหทะยังปาเรติรัสมาทายะเอวังคาเมมุอีเจเร แมลงคู่พึ่งหมู่พมรบินไปเชยชมเกสรห,หมวนบุปผาชาติไม่ทําให้สีมันชอกช้ชำไม่ให้กรีบมันเศร้าหมองร่วงหล่นดูดเอาน้ําหวานผสมเกสรให้ดอกไม้แล้วจึงบินจากไปเอวังคาเมมุนีเจเรมุนีผู้สงบผู้ฝึกตนดีแล้วจงสัญจรไปสู่หมู่บ้านคาเมแปลว่าบ้าน ไปสู่หมู่บ้านสู่ที่สาภาคใดๆเรเดีดดวยดวยกันนั้นอาตมามาจากสกลนครพระสงฆ์องค์เจ้ามาจากหลายวัดหลายวารเรล่าเลกเนคมะจารีชีพามเหล่านี้มาจากสกลนครนครพนมหนองขายมุกดาหารอุบลราชธา,านีกรุงเทพมหานครบ้างกม่มีทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนแมลงคู่พึ่งมาจากหลายกินหลายที่ อาหารหวานข่าวที่ท่านตั้งเรียงรายเอาไว้นั้นเป็นความเบ่งบานจากจิตใจท่านซึ่งเบ่งบานด้วยคุณงามความดีขยายกลีบเบ่งบานออกมาเหมือนดอกไม้ออกมาเป็นผลิตผลของฐานที่ท่านมาเรียงูหมู่พระสงฆ์และเหาในธรรมจารีนีผู้อาตมาทั้งหลายก็เหมือนแมลงคู่ครึ่งกับจิตใจที่เบ่งบานเหมือนดอกไม้ของพวกท่านทั้งหลาย ก็ขอผสมเกสรน,นี้ก่อนที่จะไปรับเอาน้ำหวานนั้นบุญยะเกเสยสิงผสมเกสรแห่งบุญเพื่อบุญของท่านจะได้เจริญงอองามต่อไปด้ื่อเวลาอันสั้นแล้วก็รีบร้อนอีกด้วยเพราะต้องรอคอยกันนานท่านทำบุญแปลกอุทิศบุญให้แก่นตนเอง <c oughs> คนมันบอกาภาษาพาอีสานว่าแจากเขาให้เจ้าของเมินงัวเน,ะนเาะขนว่ข้นตายแล้วแต่ทำบุญอุทิศ ให้พีสีสันพีสีตายตก็แสดงว่าแกเข่าอาบุญแก่เขาพีสีอันนี้แก่เขาให้เจ้าของโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนสะอ่อนไกอะุโมธนานั้นแปลว่าอ่อนซ่อนภาคอีสานว่าอ่อนซ่อนสะอ่อนเป็นภาษาไทยอนุโมธนาแปลว่าชื่นชมยินดีสิ่งีิพัสแปลว่ายะท้าวารีวะห้าปูลาปาริปุเรนติสาคารังสพีติโยน เรียกว่าอนุโมทนาคาถาแต่ท่านไม่แปลเป็นภาษาไทยเราฟังไม่รู้เรื่องคิดว่าดอกไม้ท่านประคองบานเปล่าไม่เป็นรูปเป็นหมากเพราะไม่เข้าใจกฎหมายเทระสมาคมในนี้ออกมาบังคับก่อนที่จะฉันอาหารก่อนที่จะรับทานสิ่งใดให้อนุโมทนาเป็นภาษาไทยก่อนตามรอยแห่งพระอริยเจ้าเหมือนสมัยพุทธเจ้า แต่พระเราก็ไม่ค่อยได้กระทำวันนี้ถ้าอาตมาไม่ได้อนุโมทนาเป็นภาษาไทยก็น่าเสียดายกลัวจะเป็นบาปไม่คุ้มกับบุญที่ท่านบบทําภาษาบาลีเรียกการทําบุญอุทิศให้ตนเองนี้ว่าชีวะกะพัดตังจาไว้บ้างก็ดีเขียนไว้ในสมุดก็ดีชีวะกะพัดตังนี้แปลว่าทําบุญอุทิศแก่ผู้มีชีวิตอยู่คือตัวเอง หรือใครก็ตามที่ยังไม่ตายแต่ถ้าทําบุญให้แก่คนตายแล้วเรียกว่ามะตะกะพัดตังมะตะกะพัดตังแปลว่าพัดอาหารสําหรับผู้ตายแล้วผู้ตายแล้วแต่อันนี้เรียกว่าชีวะกรพัดตังท่านอย่าคุยกันนะถ้าผู้ใดคุยกันแล้วท่านจะไม่ได้ผสมเกสรช่วยจำไม่ได้ก็ไปเอาในเทปเทปท่านบันทึกเสียงไว้ก่ ชีว่ากพัฒตังนี้เราเกือบจะลืมในแผ่นดินไทยเกือบจะไม่ได้ทำอาตมาว่าอาจารย์วิทูลก็ดีคุณคำล่าก็ดีคุณสวรรณภาก็ดีอาจารย์อภิญญาก็ดีเป็นผู้กระทําในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทํามานานแล้วแต่เป็นผู้กระทําในสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายได้กระทําพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญเป็นการกระทําด้วยสติปัญญา ในสมัยพุทธกาลขอเล่าเรื่องเพื่อรวบลัดวันหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราท่านนั่งอยู่ในวัดนั้นแหละเชตตะวันพิสุไปบินทบาลแล้วกลับมามากราบพุทธเจ้าว่าอาภูตังพันเตอัจฉริยังพันเตน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีพระเจ้าค่ะบ้านนายโคข้าบ้านนายพระเจ้าข้าข้าโคไม่รู้แกจะทําอะไรแกข้าโคมาทุกวัน ไปบินทบาตวันไหนได้ยินเสียงโคร,ร้องที่ถูกเชืออในร้องอยู่อย่างนั้นเสียงโคถูกเชืออร้องอยู่ตลอดสามวันแล้วสี่วันมาแล้วแกคงจะทําการทํางานหรืออาจจะทําบุญใหญ่พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าพิสุทั้งหลายเธออย่าได้คิดเช่นนั้นยี่สิบห้าปีเราอยู่ที่นี่นายโคคาดนี้แม้แต่ข้าวช้อนเดียวเขาไม่เคยใส่บาตรเลย เธออย่าคิดว่าเขาจะฆ่าโคเพื่อทําบุญเพื่อทํางานอื่นใดพิสุจอีกสามวันข้างหน้าเสียงนี้จะหายไปเธอจะไม่ได้ยินเสียงโคร,ร้องในบ้านหลังนั้นอีกแล้ววันนี้วันที่สี่อีกสามวันนี้จะหมดไปเสียงโคเพราะอะไรพระพุทธเจ้าก,ก็เล่าให้ฟังว่าเสียงที่เธอได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงโคแท้แต่เป็นเสียงของนายโคฆาดคนฆ่าโคนั่นเอง เขากําลังจะตายเดียวนี้กมนิดบีบคั้นเขาเขาถูกเชื่อดเหมือนโคเขาจะร้องเห่างนมืนจนสิ้นใจแล้วก็ไปตกนรกทีนี้เรื่องของเรื่องก็มียว่านายโคคาดในแกกินอาหารผักไม่เป็นเมืองไทยเรานี่ก็มีหลายคนกินผักไม่ได้ถ้าวันไหนไม่ได้กินเนื้อแล้วก็อยู่ไม่ได้ร้านเอี่ยมจิตที่ริมฝั่งแม่น้ําขงแกขายหินขายทราย ตายไปแล้วเมื่อต้นปีลูกเขาข่าวมาบอกอายุแก่61ปีร่ำรวยแต่แกไม่กินผักแต่กินแต่เนื้อคนนี้กินผักไม่ได้นายโคคาดนี่ก็เหมือนกันแกจะต้องติ้งเนื้อกินแกงกินต้มกินกินผักไม่ได้วันหนึ่งแกฆ่าโคแล้วไปขายเอาเนื้อล่ำๆไปย่างไว้แล้วก็ไปอาบน้ําบอกเมียว่าเธอดูนะฉันกลับมาจะกินข้าวบังเอิญเพื่อน เพื่อนของผัวนั่นแหละเพื่อนของนายโคขาามีแขกมาบ้านก็เลยขึ้นมาบอกว่านี่เธอเพื่อนของฉันไปไหนบอกไปอาบน้ําฉันอยากจะได้เนื้อแขกมาบ้านแขกวีไอพีหน่อยแขกผู้ทรงเกียรติหน่อยภรรยาของนายโคขาบอกว่าเนื้อไม่มีมีแต่ย่างเอาไว้เขาจะกินเองท่านจะได้เอาเลยไปหาซื้อที่อื่นเถิดคูผู้ที่เป็นเพื่อนนี่บอกว่าไม่เป็นไรแกอยู่กับที่มันแกหาได้ทุกเมื่อฉันเอาก่อนละ่ะ บอกเพื่อนเถอบอกว่าฉันเอาไปเลยแกคงหาได้แกคงทำเนื้อส้มเนื้ออะไรไว้ก็เลยเอาอย่างไปเลยนายโคข้าในแกอาบน้ําเสร็จก็ขึ้นมามาถึงก็จะกินข้าวนั่งลงภรรยาก็เอาอาหารสําหรับกับข้าวมาให้มีข้าวแล้วก็มีส้มผักมีอาหารอย่างอ่นแกกินไม่ได้แกถามว่าเนื้อที่ฉันย่างไว้ไปไหนภรรยาก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนท่านมาเอาไปแล้ว ฉันห้ามก็ไม่ฟังถือเอาไปโดยพาราการบอกให้หาเอาใหม่นายโคข้าลุกขึ้นปึงปัง,มงโมโหบอกฉันไม่กินฉันกินไม่ได้แล้วก็เดินเข้าไปในครัวไปเอามีดคมๆอยู่ในครัวเดินลงไปใต้ขุนไปที่คอกงวเอามือล้วงเข้าไปในปากงัวนั้นดึงลิ้นม,มันออกมาแล้วแกก็เชือดตัดลิ้นม,มันออกมามันร้องควนค้างเลือดไหลโจกแล้วแกก็เอามาย่างกิน ย่างสดๆงวดัวตัวนั้นมันก็ร้องไปร้องมาเลือดไหลต่อมาเมื่อย่างเมื่อเสร็จแกก็กินแกคงจะหิวากแกก็กินตะตะตะกรามปรากว่าแกกลับลิ้นของแกนขาดออกมาบาดท,ทันตาเห็นเมื่อลิ้นขาดเลือดก็ไหลเป็นลางรินหลัลงจากนั้นแกก็คางควนคางงันงัวตัวอยู่ใต้ทนในขณะที่งัวตัวนั้นมันเจ็บมันคางแกก็คา,างข้างบนที่นี่ ลูกชายของแกก็สังเวชสลดใจไปฆ่างัวตัวที่อยู่ใต้ถุนนั้นเสียงัวน,นั้นตายไปแต่พ่อไม่ตายพ่อก็ค้างเหมือนงัวส่วนเมียนั้นสังเวชลูกก็สลดก็เลยบอกลูกว่าลูกเอ้ยกรรมนี้จะตกใส่กระหม,ม่อมเจ้าเมื่อพ่อเจ้าตายไปกรรมนี้จะมาตกที่เจ้าเองเจ้าอย่าให้กรรมนี้ตกใส่เจ้าเลยกรรมมพันธุกรรมมันเป็นเผ่าพัานลูกผัวเมียเสบทอดถึงกัน แม่แต่ผัว่าทำบุญเมียทำบุญลูกทำบุญพ่อแม่ทำบุญมันถึงกันโดกบาปบางอย่างก็ถึงกันแม่ก็เลยบอกลูกนีจากบ้านเถอะอย่าอยู่เลยนะั่งกรรมนี้จะตกใส่กระหม่อมเจ้าลูกนี้ก็กราบแม่แล้วก็ไปกราบพ่อที่กำลังค้างอยู่ตรงนั้นลาแล้วก็หนีไปเลยต่อมานายโคฆ่าดีร้องอยู่อย่างนั้นเจ็ดวันก็ตายภรรยาก็เผาศพเผาอะไรให้ส่วนลูกชายคนเดียวนั้นก็หน,นีไป นี้ไปโยเมืองตะก,กัิลาไปเป็นลูกเขยนายช่างทองตีทองตีอะไรขายต่อมาก็มีลูกออกมาอีกสองคนเล่าเรื่องให้ลูกฟังเรื่องของปู่พ่อของพ่อให้ลูกฟังพ่อได้กระเซาะกระเซินนี้มาจนมาโยเมืองนี้จนมาได้กับแม่เจ้าจนได้ลูกเนี่ยปู่ของลูกนั้นเป็นอย่างนี้ลูกนั้นเป็นคนมีบุ่น เคยได้ศึกษาธรรมเคยได้ฟังธรรมอาจจะเหมือนพวกเราที่เคยมาปวดชีพามอย่างนี้ตายไปแล้วไปเกิดใหม่มาจากสวรรค์นั้นมีเชื่อทางศีลธรรมในใจวันนั้นได้ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดลื่มใสรู้จักบาปปุลคุณโทษขึ้นมาสำนึกนึกถึงพ่อพ่อของเรานี้เล่าเรื่องปู่ของเราข้าโคตัดลิ้นมันย่างกินแล้วปัดลิ้นตนเองขาดจนตาย แต่ฉันไหนพ่อเราจึงไม่รู้จักทาบุญพ่อเราจึงไม่รู้จักเข้าวัดฟังธรรมเอ๊ทาอย่างไรก็สงสารพ่อตอนเองรู้จักบาปจากบุญก็เข้าวัดบ้างทําบุญบ้างฟังธรรมบ้างชวนพ่อเข้าวัดพ่อก็ไม่เข้าชวนพ่อทําบุญพ่อก็ไม่ทําบุญวันหนึ่งก็ไปไปไป,ไปคุยเรื่องพ่อให้พระพุทธเจ้าฟัง อยากจะให้พ่อไม่ได้รู้จักบาปจากบุญอยากให้พ่อได้ทําบุญกลัวพ่อจะเป็นมึนปู่ที่ไม่เคยรู้จักบุญเลยมีแต่บาปพระพุทธเจ้าก็แนะนําถ้าหาพ่อเธอไม่ยอมรับฟังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอจงทําบุญให้แก่พ่อทําอย่างไรอุทิศส่วนบุญเหมือนวันนี้แต่ว่าอุทิศบุญให้แก่ตน,นเองอุทิศบุญให้พ่อก็ได้ลูกจกททาให้พ่อจะทําให้แม่ก็ได้ เมื่อวันก่อนอาตมาก,ก็พายมทำมีคนหนึ่งแกมาวัดเป็นประจำเป็นน้องเขยของอาตมาแต่อยู่คนละบ้านถ้าเวลาางานที่วัดมีอย่างงานปฏิบัติธรรมเขาจะทำงานจนผอมเลยอดตาหลับขับตานอนห้าปีที่แบกที่ค้ำคนมาปฏิบัติธรรมแต่วันนี้แกเป็นโรคมะเร็งเป็นตุ่มในนี้ไปตัดแล้วก็มะเร็งกระจายกำลังจะตายอยู่โรงพยาบาล เมื่อสองวันก่อนอาตมานั่งสมาธิอยู่ดึกๆประมาณตีสามได้ยินเสียงมาเรียกในหูก็ลุกขึ้นมาทันทีเลยนั่งๆเปิดประตูมาไม่มีใครจาได้ว่าเสียงนี้มันเสียงไอ,งองคนที่มันไข่ยอยู่โรงพยาบาลพอสว่างมาอาตมาก,ก็รอรอรถก็พอดีมีรถโยมมาทําบุญเชา้ายมสมมึกแก่ก็ไม่ค่อยสบายและแกก็ไปทํางานที่บ้านให้แต่ไปมีเวลาพักผ่อน อาตมาก็ให้โยมพาไปดูไปที่โรงพยาบาลแกไม่ตื่นนะแกมีแต่หลับตาไม่รู้เรื่องนะการคิดว่าคงตายเนี่ก็บอกลูกบอกเมียว่าไปทําบุญนะทําบุญอุทิศส่วนกุศลให้ในายอมรเน,นี่ยคนที่ยังไม่ตายเรียกว่าชีวะกะพัดตังพัดสําหรับผู้ตายพระพุทธเจ้าแนะนํานายคนนี้นายคนนี้ก็น,นิมนต์พุทธเจ้านิมนต์พระสงฆ์ขึ้นไปฉันที่บ้านพ่อเ็าอยู่ตรงนั้นเชิญมาก็ไม่มาลูก ก็ถวายอ ي มานิมายังพันเตชีวกะพัตตานิสปริวา,านิปิตามาตานนิแกก็ว่าของแกไปข้าพเจ้าขอถวายชีวกะพัดพร้อมทั้งบริวานี้เป็นบุญเป็นกุศลแก่บิดาของข้าพเจ้าแก่มารดาของข้าพเจ้าผู้ไม่เคยเข้าถึงพระรัตนะไตรผู้ไม่เคยรู้จักศีลรู้จักธรรมอย่างนี้เรียกว่าลูกจูงพ่อจงแม่ พ่อแม่ได้ฟังลูกพูดอยู่ตอนหน้าพูทนั้นน้ำตาไหลร้ลองให้โหออกมาว่าลูกเราเนี่ยแม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นในโลกหน้ามันก็นยังเป็นห่วงเราถึงขนาดนี้พ่อก็กลับมามามอบลงต่อหน้าพุทธเจา้าพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเรื่องลูกที่กตัญโยนั้นสามารถทําตอบบุญแทนคนพ่อแม่ได้แม้แต่ยังเป็นเป็นหรือตายไปแล้ว เพรานั้นวันนี้อาจารย์วิทูลก็ดีตระกูลสาัตตาก็ดีอันนั้นอาจารย์คำล่าโสวรรณภาเหล่านี้ทําบุญให้แก่ตนเองอาตมาอยากจะให้แผ่ไปเอกใหม่ให้ปิดามารดาด,ด้วยปู่ย่าตายายบรรพบุพรรษด,ด้วยอย่าคขีทีเลยเด้อโเบดดอกให้พเพ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้พ่อแม่ที่ตายไปแล้วในชาติก่อนๆก็แผ่ไปให้ด้วย อย่าลืมว่ายังโผลพันกันประมาณสิบชาตินี่ยังโผลพันเราเคยสังเกตเห็นไหมว่าบางครั้งเราไปในต่างถิ่นต่างที่เพียงแต่มองเห็นเมื่อคนใดคนหนึ่งเกิดรักกันคุ้นเคยกันเหมือนอยู่ด้วยกันมาเป็นร้อยปีนั่นก็ให้รู้เถอะว่าชาติก่อนประมาณสิบชาติย้อนมานี้เราเคยอยู่กับบุคคลเหล่านี้ เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้ากันก็ได้อาจมานั่งเ็าเป็นแอร์โรฟอร์สแอร์ไลน์ไปโซเวียตไปอฟริกาชายคนหนึ่งนั่งห่างไกลกันขั้นอยู่ตั้งสี่เก้าอี้มองเห็นหน้ากันครั้งเดียวเนหะมือนกับรู้จักกันมาเป็นร้อยปีทำคอยาวๆตะโกนถามข้ามหน้าคนนู้นคนนี้มาชาวเยอระะมันจนหาเรื่องย้ายเก้าอี้ไปหากันจนได้รักกันแพงกันรู้พบกันวันนั้นคงจะเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่ชาติก่อน มีอะไรแกก็ค้นมาปั่นกินอันนี้ก็เหมือนกันเราไม่ใช่เกิดมาชาติเดียวนะเกิดมาหลายแสนชาติหลายโกดกับพ่อแม่เราก็มีหลายแสนหลายโกดพ่อแม่ลูกเต้าก็มีเพราะฉะนั้นขอให้ท่านตั้งาหลายได้ช่วยกันอุทิศส,ส่วนกุศลน,นอกจากให้แก่ตนเองแล้วจงให้กับปิดามารดาแก่บรรพบุรรษอย่าขีทีเบิ้บเป็นดอกเหมือนแสงสว่างยิ่งให้คนอื่นมาจุดต่อยิ่งสว่างไปใหญ่เลย การทำบุญให้แก่ตนเองนี่เป็นชีวิตที่เตรียมพร้อมไม่แน่ใจตายไปแล้วลูกเต่าเขาเสีเห็ดหายวะน้อเท็ดปเลยให้เจ้าของล้วงหนาแก่เขาไปไว้ถาเพราะว่าอิทะมโมทติเปจะโมทติโซโมทติโซะปะโมทติเขาชื่นชมในโลกนี้เขาชื่นชมในโลกหน้าเมื่อแต่จะตายไปแล้วด้วยบุญที่เขาทำเองในชีวิตนี้ทีนี้มาดูผัวทำให้เมียบ้าง เปิดหน้าทัดทัดทถัดไปเล่มที่ยี่สิบหกหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งท่านก็จะพบหัวทำให้เมียเศรษฐีซึ่งมีเมียเป็นเปรตแต่ก่อนชาติก่อนนันทาเปรตเปรตคนนี้ชื่อว่านางน,นันทาเศรษฐีนำกองเกวียนห้าร้อยเร่มนำไปค้าขายอย่างต่างเมืองจากนครสาวัตถีผ่านไป ไปถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าปวดท้องก็เลยบอกบริวารกองเกวียนว่าพวกท่านทั้งหลายจงรอคอยเราเราจะไปธุระในป่าก็ไปนั่งถ่ายอุจาระในป่าปรากฏว,ว่ามีผู้หญิงแปลกประหลาดโผล่หน้าขึ้นมากลางดงลึกมีเนื้อหนังเป็นปูดเป็นปมเต็มไปหมดผิวดำเงียมมีเขี้ยวงอกออกมาสี่เขี้ยวข้างล่างข้างบน แต่ปรากฏว่าผมยาวสายายปิดอวัยวะเพศลักษณะดูไม่ออกเลยไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรเม้นสาบคุ้งไปหมดเสื้อผ้าไม่มีเศรษฐีตกใจกลัววายาเข้ามานะท่านเป็นมนุษย์หรือท่านเป็นอะไรนางนี้บอกว่าพี่พี่เป็นหัวสุดที่รักของฉันฉันเป็นเมียของพี่แต่ฉันเป็นเปรตฉันไม่ใช่มนุษย์ แล้วก็เล่าไปว่าฉันไม่มีอยู่ฉันไม่มีกินไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ช่วยฉันด้วยเถิดทีเศรษฐีบอกว่าเธออยากเข้ามาเธออยากจะได้เสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวน้ําอยู่ในเกวียนตั้งห้าร้อยเล่มเธอจะเอาเท่าไหร่เธอรอฉันที่นี่อยากเข้ามานะฉันออกไปจะจัดแจงมาให้นางเป็ดไม่บอกว่าช้าก่อนแม้พี่จะยื่นให้ด้วยมือ สิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นดินบ้างเป็นไฟบ้างเป็นแกลบบ้างเป็นทรายบ้างฉันไม่ได้รับดอกพี่พี่จงรีบนำกองเกวียนออกจากดรงนี้ไม่นานนักมหาเมฆจะตั้งขึ้นฝนหาใหญ่จะตกลงมาสินค้าในเกวียนของพี่จะพินาศเพราะสมัยก่อนพ่อค้าต้องค้าขายกันด้วยเกวียนขอให้พี่จงรีบเอาอะไรปกปิดสินค้าอย่าให้เปียก แล้วนำเกวียนผ่านดงใหญ่นี้ไปให้เร็วๆหาความปลอดภัยพ้นจากห้วยจากคลองจากลมจากเรนไม่นานนักฝนจะตกลงมาอย่างใหญ่หลวงและเมื่อพี่ผ่านไปแล้วพี่เห็นพระพุทธเจ้าก็ดีพระอาหารหันต์ก็ดีพระสงฆ์ก็ดีสามเณมรก็ดีหรือถ้าไม่มีเลยจงหาอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศิลผู้เป็นอนาคาริกระบุคคลก็ได้ผู้นุ่งขาวห่มขาว ที่จงถวายข้าวน้ําผ้ายานพาหนะคําว่ายานพาหนะไหนที่นั่นหมายถึงรองเทา้าซะเป็นส่วนมากคำว่าให้ข้าวน้ําผ้ายานพาหนะของหอม,หอมยานนี่ส่วนมากจะเน้นไปที่รองเท้ารองเท้าไม้รองเทา้อเทาอะไรเนี่ยเศรษฐีนี่ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงรอฉันจะจัดการให้แล้วก็ออกมาบอก ลูกน้องบริวาร่ารีบนําเกวียนออกไปถ้าหากมันเป็นจริงนางเปรตของนี้คงจะไม่โกหกคงจะเป็นเมียของฉันในชาติก่อนแต่ฉันระล,ลึกไม่ได้เขาบอกว่าอย่างนั้นก็พากันรีบนํากองเกวียนออกไปเอาอะไรต่ออะไรปิดห่อไว้อย่างไรพอพ้นดงใหญ่ข้ามห้วยเล็กห้วยน้อยไปได้ก็มืดก็พากันจอดเกวียนในคืนนั้นมหาเมฆคำรามฝนหาใหญ่ตกลงมาท่วมทน ยิ่งทําให้เศรษฐีดีคิดขึ้นมาได้ว่านี้เป็นความอนุเคราะห์ของนางเปรตถ,ถ้าเธอไม่บอกสินค้าในเล่มเกวียนของเราคงจะพินาศเปียกโชคสูญเสียคงจะเป็นการอนุเคราะห์ที่หวังดีต่อเมียของเราที่เป็นเปรตนั้นหลังจากนั้นพอสว่างขึ้นนํากองเกวียนออกไปอีกไปพบหมู่บ้านไปพบวัดวาอารามผ้าสรงองค์เจ้าทําบุญอุทิศส่วนกุศล ไม่ได้ไปจ้างมอองมอลำซื้อเหล้าซื้อยาอะไรมากินดอกข้าวน้ำโพชน,นะอาหารผ้าผ้านี้อยากจะบอกพี่น้องทั้งหลายเวลาถวายคิดถึงผู้ที่ล่วงลับดับไปไม่ใช่ว่าอยากจะถวายก็ซื้อกางเกงซื้อผ้าถงซื้ออะไรไปถวายพระนะไม่ได้มันไม่ถูกพระจับต้องไม่ได้สิ้นก็ดีผ้าถงก็ดีเป็นวัตถุอนามานุ่งหม่มใช้สอยไม่ได้ ส่วนมากพระก็ไม่ค่อยเข้าใจให้ขจอเอามาถาวายให้ได้ขายต่อเอาเงินหนม่อมันคือทำเยียบหายไว้บอดซื้อผ้าที่ท่านจะนุ่งจะห่มผ้าจีวอนนี่หรือผ้าเป็นไม้ไ,มไปถาวายเมื่อถาวายแล้วก็บอกว่าอุทิศส,ส่วนกุศลแก่ภรรยาของข้าพเจ้าผู้ร่วงรับไปในปูเรชาติประชาชาติที่เคยร่วมกันมา หลังอย่างนั้นในวันต่อมาไม่นานก็ปรากฏภาพแห่งเทพธิดาที่เปล่งปั่งเหมือนดวงดาวประกายพึกได้เล่าให้ฟังมาสิ่งที่พี่ได้ให้ทานไปนั้นก็เหมือนให้กับมือของฉัน แต่นี้ต่อไปพี่จงรู้จักกินรู้จักทานทำตนเองให้ชนะโลกทั้งสองอุโพโลกะวิชัยยะปฏิปันโนโหติจงประพฤติตนให้ชนะโลกทั้งสองโลกนี้พี่ไม่อดไม่ยากแต่โลกหน้าพี่จะขาดแขนถ้าไม่รู้จักกินรู้จักทานอันนี้ตัวอย่างน่ตัวอย่างที่พัวทำให้เมีย เมื่อเห็นันมาจึงเธอไปจ้างเมอหล่อมเมอล่ำกินเหล่าเมายาเลี่ยงโขเลี่ยงคนอันนี้ยังมวนเพื่กันบ่าเอามาไม่ได้ไงจังสี่เขาเห็ดบุญแบบถือตองในาศาสนาสัมบนัมพูที่เป็นเหนืออหน้าบุญทักขีหน้ายาบุคคลพูถือหลับของท่านของเข้าล้วนแต่เป็นผู้มีอินทรีย์สงบระงับมาเสมาเสสหัดเสน,นโยยะเชะสตังสมัง เอกันจะพวิตัตตานังมุหุตำปิปูชเยสาเยวะปูชนา,าเซยโยยันเยวัสสะสตังหุตังผู้ใดปาถนาบุญจักพึงให้ทานบูชาการอย่างอื่นสิน้นทรัพย์เดือนละหนึ่งพันติดต่อกันตลอดการร้อยปีการการะทำเช่นนั้นยังไม่ได้บุญเท่ากับการบูชาผู้ฝึกตนแม้เพียงครั้งเดียว เอกันจาพระวิตตตานังโมหุตมปิปูชาเยเอกันจะเธอเดียวพระวิตตตานังผู้ที่ฝึกฝนตนโมหุตมปิปูชาเยบูชาผู้ฝึกตนครั้งเดียวคู่เดียวประเสริฐกว่าการบูชาอย่างอื่นสิ้นรับเดือนละพันติดต่อกันร้อยปีวันนี้เรามาบูชาผู้ฝึกตน คนที่มานั่งฝึกตอนอยู่ตรงนี้มาจากหลายจังหวัดหลายตำบลอำเภอไม่ใช่คนทุกยากมาขอฐานทุกคนนี้ตั้งใจมาฝึกตนฝนตกก็น,นอนเปียกนอนสมนอนเขาเธอเดียวอยู่เฮือนอยู่ซ่านผู้หลงคนเพ่นบทุกได้พนาหางมีแต่ว่าเพิ่นสมัครมาฝึกตน การที่เรามีเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งหรือว่าข้าวเบ็ดหกักผักเส้นเดียวมาช่วยมาอุปถัมภ์บำรุงผู้ฝึกตนเงินบาทนั้นสลึงนั้นเหมือนเป็นเงินที่จ้างป้องกันความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นในแผ่นดินเป็นเงินที่ใส่ปุ๋ยให้คุณงามความดีงอกงามขึ้นสนับสนุนคนดีให้เจริญขึ้นให้บ้านเบืองโยเย็นเป็นสุขเพราะนั้นท่านจึงบอกว่าการบูชาผู้ฝึกตน แม้เพียงครั้งเดียวนี้ประเสริฐกว่าการบูชาอย่างอืน่นที่จะต้องทำให้สิ้นทรัพย์เดือนละพันติดต่อกันเป็นเวลาร้อยปี